สวัสดีครับทุกท่านนะพวกผม crazykornoni นะอยู่กับเกมมือถือญี่ปุ่นนะครับ E.T.E Chronicle นะครับผม ใช่ไหมนั่นแหละนะเป็นเกมมือถือแนว 3D มา 3D Battle RPG นะจัดทีม นักรบสาวหุ่นนะหุ่นสาวอะไรเงี้ย หุ่น สาวครับหุ่นรบนะประมาณนี้ นะฮะไปดูกันว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับผม
執行官さん、だから作戦の時は必ず私も連れて行ってください。
โอเคครับมากันแล้วเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้
動かさないと義肢が錆びついちゃいますよ。
น้องก็จะแพร่มๆอะไรสักอย่างของเขานะครับผมซึ่งเรากดตรงนี้ฮะเข้าไปลุยด่านครับนั่นแหละนะผมแล้วก็มันจะมีในเรื่องของ เนี่ยเข้าไปหาทรัพยากร นะครับอันนี้คือน่าจะเป็น PVP มั้งนะครับผมตามรูป นะอันนี้น่าจะเป็นอีเวนต์นะอันนี้ก็เป็นลุยด่านปกตินะครับผมกดเข้าไป นะแบบนี้เลยปุ๊บกดไปสิ นะครับผม <coughs> โอเค อ่ะก็เข้ามาแล้วนะครับผมจริงๆมันต้องมีจัดทีมป่ะนะไม่เป็นไรครับนี่ครับเราต้องเดินแบบนี้แล้วก็ไปเจอศัตรู นะครับก็ โจมตีอะไรแบบนี้ที่ นะครับ งงมากจริงๆมันจะเข้า battle นะแต่ว่าอันเนี้ย เนี่ยมันเข้า battle แบบเมื่อกี้นะครับผมอันซึ่งเมื่อกี้มันจะโจมตีให้อันนั้นก็แล้วแต่ด่านเอาแล้วกันนะครับแล้วก็ทำการเลือก ทีมนะครับก็เลือก เขาเรียกว่าอะไรนะ เลือกตัวละครลงมานะครับก็ตามชอบแล้วกันนะ
敵は考えもしないんだろうな。
จำไม่ได้ว่ามีธาตุอะไรหรือเปล่า
ムクゲがまた戦場に戻ってくるなんて。
นะครับผม
いざ参るよ。
นี่ก็จัดทีมที่ดีที่สุด
敵はどこだ。
ไปนะครับผม อันนี้น้องก็สามารถอัปเกรดใส่ไอเทม นู่นนั่นนี่ได้นะครับก็ใส่ไป กดอันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวนี้วะ โอเคครับผมก็แนวนี้นะครับตอนนั้นยังติดล็อกอยู่ นะครับ ไปฮะลุยกันเลย
こんな小さな波風なんて目じゃありません。
โอเคครับเข้ามาแล้วใน ตัวเกมมี auto ให้นะครับแบบนี้ซึ่งมันก็จะคงจะถามแล้วว่า ทำอะไรบ้างนะครับแต่ผมอ่านไม่ออกนะก็มั่วๆไป นะมันก็จะ auto เล่นให้แต่ว่าอ่ะ
逃げ場はないぞ。
อันนี้แบบ manual นะครับเนี่ยภาษานี้จำได้ อันนี้แบบ semi
次はどいつだ。
นะฮะ อันนี้แบบ auto จ๋าเลยมี3แบบนะครับซึ่งการเล่นก็แบบเนี่ยครับผมด้านหลอดด้านล่างชาร์จพลังนะครับแล้วก็ยิงศัตรูนะครับกด
強いやつはどこだ。かかってこい。
ให้ perfect แบบนี้นะไม่ติดว่ะ เนี่ยมันจะมีขีดเหมือนขีดอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็กดให้มัน perfect นะมัน skill จะแรงขึ้นนะ แบบนี้ครับผม
きっと前に進ませません。
ยิ่งใช้ตัวละครตัวไหนเยอะมันก็จะหลอดเกจไม้ตายเยอะมากขึ้นนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมที่เข้าใจนะ ศัตรูเลือกเล็งได้ไหมไม่เคยกดเลือกเล็งได้เลย คือมันตีของมันเองอะนะครับผมประมาณนี้ หมายตายติดแล้ว กดสิครับโชว์หนึ่งที
あなたを倒さなくてはいけないのです。
เป็นไง นี่
作戦成功。
เป็นไงครับน่ารักกันเลยทีเดียวเชียว
これからはこんな簡単な任務に私を呼ばないでちょうだい。
อะอะไรทำนองนี้นั่นเอง <laughs> นะครับงงไหมการเล่นอ่ะก็เดี๋ยวไปดูกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน นี่ก็จะมี นู่นนี่ออกมา บอสตัวเนี่ย
協力交戦
ถ้าจะใช่
第6ルイスは任務への参加を。
ตรงนี้ก็จริงๆก็สคิปได้นะมันไม่น่ามีอะไรมากมาย ลงไปเลยได้ไหม ลงไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่า เดินไปก่อน เผื่อมีอะไรให้เก็บอย่างเช่นไหนเห็นไหมครับ
今日は管理の
บางจุดก็จะมีของให้เก็บนะก็มาเก็บกันก่อนนะเพราะว่าเห็นไหมครับมันได้ดาวด้วยนะ
休息予定だった。
นะครับแล้วก็ จัดการ บอสนะครับผมอันสุดท้ายไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร
今日は管理の休息予定だったの。
ลุยมันอีหนู โอเคอ่ะด่านนี้เหมือนให้ลงตามเนื้อเรื่องแบบนี้ใช่ไหม นะครับแล้วเราก็ เอาน้องคนนี้ลงมาก็ได้
敵は考えもしないんだろうな。ムクゲがまた戦場に戻ってくるなんて。今度は私のターンだっての。
อันนี้ลงไม่ได้เหรอ น้องคนนี้ล่ะ อัพไปก่อน โอเคครับ อัพแล้วลงได้เฉยเลย นะครับผม
飯に遅れないんだったら。
อ่ะก็ประมาณนี้บางด่านมันก็จะมีแนวๆนี้แหละ ต้องให้อัพนั่นอัพนี่นะครับแล้วก็
敵は考えもしないんだろうな。
ถึงจะสามารถลงได้
ムクゲがまた戦場に戻ってくるなんて。
นะครับผมอ่ะโอเคครับลุยกันเลยแล้วกันนะ let's go
こんな小さな波風なんて目じゃありません。
นี่เป็นไงภาพสวยเลย มาครับมี2เว็บลุย
次はこいつだ。
ไม่เรา perfect แล้ว
よし、
perfect
あと少しで。
เหมือนรอบนึงก็จัดได้สัก สาม skill นะฮะ ไอ้รอบหลอดหนึ่งอ่ะมันจะทัน perfect พอดีไง นี่มีน้องคนนี้บินด้วยเป็นไงโคตรเฟี้ยว
加速します。
อย่างแจ๋ว มาครับผมเจอบอสแล้ว5หลอด เฮ้ยผมกดผิด
ちゃんと当たったぞ。必殺必中です。
แต่จนบัดนี้ก็ยังไม่เห็นหลอดพลังเราเลยนะพูดถึง <laughs> อ๋อเนี่ยน่าจะเป็นหลอดพลัง
強いやつはどこだ？かかってこい。
ครับทุกคน
あなたを倒さなくてはいけないの。
กดสิครับอันติ ตามด้วย อีกหนึ่งทีนะครับแล้วก็อันติครับผม
準備はいいかしら？
ไม่ชอบน้องคนนี้มาก ด่าฟันกันเลยทีเดียว
では嵐を迎えるといいわ。
ชวาบเขาให้ สีแดงแล้วกดอีกหนึ่งที กดอีกหนึ่งที
あなた、もはや私の相手じゃありません。
โอ้ไม่ทันฮะ มาครับผม ยิงมัน
こういうことだ。
มันเดินหลบได้ด้วยมั้งนะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่า มันจะ หลบได้ดีจริงหรือเปล่า
ちゃんと当たったぞ。
มาดิ
次はドイツだ。強いやつはどこだ？
บางตัวจะกระม้อยแล้ว
かかってこい。よし、ちゃんと当たったぞ。来なさい。逃げ出したら負け犬ですからね。
ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วเราเนี่ยใกล้แล้ว มาดิ
怒り、受け取りやがれ。無駄無駄。やりましたね。
มาครับผม ฟันแล้วให้เรียบร้อย อ่ะ
作戦報告書を書かなきゃいけないの。
ประมาณนี้ โอเคนะครับผมก็อ่ะประมาณนี้นะงงไม่งงกันนะ โอเคครับผม จบ ได้ดาวนะครับก็ประมาณนี้ ครบแล้วก็เดินออกให้มันแบบว่าต้องเดินออกด้วยอ่ะ <laughs> ประมาณนี้ละกัน
作戦報
เรียบร้อยครับผมเนี่ยครับการเล่นก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับตอนนั้นก็จะเป็นเนื้อเรื่องต่างๆนะครับ โอเคก็มีระบบใหม่ขึ้นมานะนู่นนั่นนี่
はい。
<coughs>
無限。いつでも準備でき、はい。
ไปกันเลยละกันนะครับในการอัปเกรดตัว
無限。
私にあなたの補佐をさせなさい。
ละครครับผมกดเข้าไปครับอันนี้จะเป็นการ
あなたは一人で入ろうとし いと
อัปเกรดจาก rank A ให้เป็น rank S นะครับก็คงจะต้องใช้ไอเทม
少し 広いという。
อะไรต่างๆนะครับมากมายนะครับ ก็ตามนั้นก็ไปหาเอา นี่ อันนี้น่าจะเป็นด่าน2นะโอเค เพิ่งสิ ใจเย็นเพื่อน โอเคครับก็ให้ดูอีกด่านหนึ่งนะครับผมบางตัวนะฮะที่มันลงไม่ได้
来なさい。
มันหมายความว่ามันต้องไปอัปเกรดนะ
逃げ出したら負け犬ですからね。
ถ้าจำไม่ผิด <laughs> ถ้าตามความเข้าใจนะก็น่าจะต้อง อัปเกรดให้มันบินได้
必殺必中です。
นะเพราะบางตัวเห็นมันแบบ ใช้ skill มันวิ่งบนพื้นอย่างเดียวนะอย่างน้องตัวไหนบินได้มันก็จะ
やっと終わりましたね。
อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมน่าจะนะเพราะว่ามันต้องให้อัปเกรดก่อนลงอะไรกันแต่ว่าไม่ได้อัดมาให้ดูนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผม มาต่อกันด้วยการเปิดกาชาปองแบบขำๆนะที่เขามีแจกนะครับผมมาดูกันครับเปิดกาชาปองเกมนี้ครับเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ชวนเราไปโดดร่มนะฮะ ไปหนูลูดไปครับปรับพอไง นะฮะ ก็ประมาณนี้เนี่ยมีสีทองสีม่วงเว้ย ยังไงสิ อลังการงานสร้างครับผมโอ้โหเป็นปืนนั่นเอง นะ
もう俺様に届かねえよ。
โอ้ตัวละครครับผม เซ็กซี่กันเลยทีเดียว
グレイドシャドウ参上。
เป็นยังไงเราระดับ
お前が執行官か？
A class นะฮะ ถือว่าดีถือว่าดี คลิปไปเลยแล้วกันเฮ้ยโอ้โห
火花の心、命の
น้องเขาไม่ลงไม่ได้แล้วเนี่ย
トリティナインも見込みのある坊やを見つけたようだ。
A class แบบสีทองนะแต่ว่าแหม ราบเรียบไปนิด <laughs> นะฮะ โอเค อ่ะก็มีทองแบบนี้นะครับผมสามารถรีได้นะครับซึ่ง รีได้4ครั้งมั้งถ้าตามอันนี้ เราไม่รีแล้วไปเลยแล้วกัน โอเค here we go นะครับก็เป็นกาชาปองฟรีนะครับอันนั้นนะ โอเคครับผมก็เล่นมาสักพักหนึ่งนะก็จะมีอันนี้เป็นด่านต่อสู้นะครับผมก็ต่อมาก็เป็นพวก เข้าไปลุยด่าน เก็บทรัพยากรนะครับผม นะอะไรทำนองนี้ นะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้เปิดไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะPVP นั่นแหละอันนี้บุรีบอสนะฮะ น่าจะใช่เพราะตัวมันเบิ่มๆนะครับผมเดี๋ยวลองเข้าไป จัดสักทีหนึ่งนะครับผมอ่ะกด ทีมที่ดีที่สุดลงไปเลยก็ได้นะครับผม
この程度。
นะครับ
前に進まなくてはいけないのです。
ซึ่งจริงๆเกมนี้ไม่น่าจะมี ตัวที่ดีที่สุดนะเพราะว่าเอาตัวไปเลยแล้วกัน ตัวทรานส์ฟอร์เมอร์วะเนี่ย ก็คือมันจะไม่ได้มีที่ดีที่สุดหรอกครับเพราะว่าในด่านด่านหนึ่งมันจะมีโอ้โหแป๊บเดียวพัง ในด่านด่านหนึ่งมันจะมีสภาพเขาเรียกว่าอะไรนะ
兵に上層なし。
บางด่านก็เล่นบนฟ้าบางด่านก็เล่น
撤退する。
บนน้ำบางด่านก็เล่นบนพื้นดินนะครับก็ พยายามอัพไว้ ทุกตัวเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่า เข้าไปลุยด่านแล้วเนี่ยก็คือกดดีที่สุด ของสภาพตอนนั้นมันก็จะเอาตัวที่ดีที่สุดมาให้นะตัวบนบกที่ดีที่สุดหรือว่า
執行官さん、ムコゲは準備万端です。
ตัว
デネブさんが
บินตัวอากาศที่ดีที่สุดอะไรประมาณเนี้ย
最近の私は身体状況が良好だって言ってました。
อ่ะ โอเคเนาะ
だから
อ่ะก็
作戦の時は
มาดูระบบอื่นๆกันบ้างนะครับผมอันนี้ครับผมข้างๆเลยก็คือจะเป็น
必ず私も連れて行ってくだ。
quest นะครับ เข้ามารับ quest นู่นนั่นนี่ได้เลยนะครับนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยังไงอ่ะรับไป นะครับ แล้วก็อันต่อมาอันนี้เนี่ยเป็นน่าจะเป็นอีเวนต์เนาะ นะครับต่างๆเนี่ยเข้ามาแล้วก็กดเข้าไปต่อสู้บางทีก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับ ก็เข้ามาลองเล่นกันดู นะฮะอันนี้ก็เป็นกาชาปอง นะครับผมซึ่งกดเลยนะครับมี 3 SS นะ จัดมาฮะ
火力増幅シールド設置完了。
กี่ SS จ๊ะ
試し誰だ、今忙しいんだけど。
เกรด B ครับผม
殲滅テストを行う。
ไอ้ยะ เกรด A ฮะ ไอ้ยะ มี SS มา1เป็นสายการบินอีกแล้ว นะครับโอเค ตอนนั้นก็ซ้ำนะครับก็จะเป็นพวกวัตถุดิบไปนะครับอ่ะเปิดอีกสัก รอบหนึ่งไป โอเค อีกทีดิ หมดไปเลย ได้ปืนระดับโหดมาวันฮามาโอเคครับผมก็อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันอันนี้ได้ระดับ A แต่ละคนนะเท่จริงเฉียวนะครับ <coughs> ประมาณนี้
執行官さん、
โอเคครับเราไปดูระบบการอัปเกรดตัวละครก่อนเลยแล้วกันก็คือกดเข้าไปตรงนี้นะนะครับ
ムクゲは準備万端で。はい、ムクゲ
ตัวละครนะครับผมเข้ามาที่หน้าตัวละครก่อนนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นในเรื่องของระบบการให้ของขวัญ
いつでも準備できてます。
นะฮะ ซึ่งชอบใครอวยใครนะครับมีทั้ง S ทั้ง
これ
S ทั้ง A เลยนี่หว่า
ホワイトキティを監視する絶好のチャンスだよね。
โอเคแล้วก็มี A กับเครื่องบินด้วยนะครับซึ่งตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยก็หลาย มีหลากหลายนะ สังเกตได้จากอันนี้เป็นสายบิน
私はとっても忙しい。
สายเขาเรียกนะสายเครื่องบินนะอันนี้เป็นสายแบบ
邪魔しないでちょうだい。
เดินบนบกแล้วก็อันนี้เป็นน้ำนะครับผมสังเกตดูนะแต่ละตัวเห็นไหม นี่เดินบนบกนะครับผมที่มีอยู่นะ ส่วน S เนี่ยคือในน้ำเลยนะครับของแต่ละตัวอันนี้มีแค่2นะครับผมน้องคนนี้ แล้วก็นี้มีถึง3เลยนะครับมีทั้ง S A คือมีหมดเลย ทุกสายน้องคนนี้เรามีหมดแล้วนะครับซึ่งมีทั้งสายดินแล้วก็ สายภาคพื้นดินแล้วก็สายอากาศนะครับ สายอากาศยานนะอะไรประมาณนี้ น้องคนนี้มีแค่อันเดียวไม่เกี่ยวเลย ไม่เป็นไรครับ ทีนี้เรามาทำการ ให้ของขวัญนะครับผมซึ่ง ก็มันมีรูปหัวใจน่าจะเป็นของที่เขาชอบ กดเข้าไปเลยครับแป๊บเดียวเลเวล5เลยเป็นไงก็จะปลดล็อกของรางวัลนะครับปลดล็อกเสียง
はい。いかがなさいました？では、今から環境のお掃除を始めますわ。前回の戦闘報告、まさか掃除用品までご用意いただけるとは思いませんでしたわ。
อ่านไม่ออกหรอกครับก็ประมาณนี้นะไม่รู้มีเต็มที่เลเวลอะไรหรือเปล่า
以前住んでいたお城よりも
เต็มที่เลเวล10 นะ
揃っていますわね。いつでもご命令を。
นี่โอเคแป๊บนึง <coughs> นะครับ
副官？
อันไหนดีวะ
いいわよ。こんな楽な仕事もそうそうないもの。おい、俺、副官、執行官、おい、副官。いいわよ。おい、俺、執行官。はい。無苦私の助だ。はい、執行官さん。執行官。はい、
คนนี้น่าจะสะบึม
執行官さん。いつでもご命令を。私はとっても忙しい。邪魔しないでちょうだい。はい、執行官さん。私はとっても忙しい。邪魔しないでちょうだい。
นี่ละกันมีรูปหัวใจเหมือนกันนะ ลองอัดให้เป็น10ดิ โอ้ไม่ถึง10เนาะ สงสัยต้องอัดน้องคนนี้ละแป๊บหนึ่ง ไปครับผม สงสัยมีอีกมีได้หลากหลายนะครับโอเคเปิดละโอ้มีถึงเลเวล50เลย ก็มีประวัติแน่นอนละครับก็คงเป็นการแบบจีบสาวนิดๆนะครับผมนะประมาณนี้ อ้าวทำไม
執行官さん。
เอาใหม่ตัวนี้
はい。無苦
โอเคต่อไปการอัปเกรดเข้ามาที่
はい。無苦いつでも準備できてます。
ETE นะครับผมซึ่งเราก็กดเข้าไปเลยนะครับอัปเกรดก็คือนี่ กดเข้ามาแล้วใช้น้ำยาพวกนี้แหละ อัปเกรดเข้าไป นะครับซึ่งแนะนำให้อัพทุกตัวนะเพราะว่า บางด่านเนี่ย มันจำเป็นต้องใช้ตัวอื่นไงครับผม นะอันนี้ก็เป็นพวกนี้ครับ ของน้องคนนี้อัปเกรดหมดละก็คือเล่นได้ทุกด่าน นะไม่ว่าจะภาคพื้นดินทางน้ำนะครับทางอากาศได้หมดเลย นะครับก็เป็นประมาณนั้น นะส่วนอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการใส่อาวุธนะครับผม อัปเกรดได้ไหมได้นะครับก็ กดอัปเกรดไปแบบนี้เลยเอาอันที่ไม่ใช้นั่นแหละ อัปเกรดเข้าไป เพิ่มความแรงนะฮะ ประมาณนี้ <coughs> อันนี้คืออะไรวะ อันนี้คือการ ตีบวกสิใช่ไหม บาปเขาให้ เห็นไหมมันบวก3แล้วนะครับ ใช้ไอเทมชนิดเดียวกันนะครับทำการบวก
はい。
นะครับผมประมาณนี้
ムクゲ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของชิปอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
いつでも準備できてます。
หรืออาจจะเป็นรูนก็ได้มั้ง นะฮะ แล้วก็สามารถอัปเกรดได้เหมือนกันนะครับ โดยใช้อันที่ไม่ใช้นะครับ มาทำการ อัปเกรดนะครับผม ก็เราติดตั้งไปก่อนแล้วกัน บับ นี่เพิ่มความเก่งเข้าไปนะครับ ออกเลยเฮ้ย <coughs> มันจะเป็น status ต่างๆนะครับ จาก A ไป B ไป S S S อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถอัปเกรดได้โดยการใช้ของด้านล่างพวกนี้ นะฮะ โอเค นี่ยังล็อกอยู่นะเลเวล10นะครับผม เอาไปเล่นกันดูแล้วกันนะจ๊ะ อันนี้ดัน 4.9 นะครับ มันเป็นรูปคล้ายๆแบบ <coughs> ลิงก์นะ อาจจะมีแบบระบบลิงก์ทำ combo กับตัวละครอื่นๆนะครับ
おい、俺に話しかけるときはな、
เห็นไหม ตัวนี้ยังต้องอัปเกรดอีกเยอะนะครับผมซึ่งลงได้ด่านเดียวก็คือด่านอากาศ
もうちょっと敬うようにしろよな。わかったか？
นี่นะครับ สามารถ หมุนดูได้นะครับ ถ่ายรูปได้นะ ถือว่าแจ๋วนะฮะ ก็อันนี้อย่างที่บอกครับ อวยตัวไหนก็ตัวนั้นนะครับ แต่ว่าแนะนำครับผมให้
執行官、
อัปเกรดทุกตัวดีกว่า
私を副官にするのは構わないけど。
เนี่ยตัวนี้อัดเลเวลไปเลย
私はとっても忙しい。邪魔しないでちょうだい。
นะครับ อาจจะใช้ได้อีกเยอะ โอเค บางตัวนะครับ เมื่ออัพถึง 20 นะครับ ก็จะทำการปลดล็อก ชแวบแบบนี้นะ ใช้ของนิดหน่อยนะครับ เพื่อทำการปลดล็อกเลเวลเป็น 30 นะครับ ผมก็อัพไปเรื่อยๆนั่นแหละ ไม่น่าจะมีอะไรหรอก นะครับ ส่วนพวกนี้ก็ <coughs> ไปหากดมานะครับ เนี่ย มันบอกว่าจะไปหาที่ไหนได้บ้าง ก็มีทำการอัปเกรดของ นะครับ ก็อัปเกรดเอานะครับ ตามนี้เลย นะครับผม หรือจะหาตามด่านอะไรอย่างนั้นก็ได้ นะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นโรคแพ้ทางมั้ง ซึ่งการไม่ออก <laughs> อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันคร่าว
執行官さん、
ๆระบบอื่นต่อเลยแล้วกันนะครับผม
ムクゲは準備万端です。
ETE สีแดงตรงนี้นะฮะ มันคือ
備万端です。
โอเคครับ ต่อเลยแล้วกันนะ อันนี้เป็นในเรื่องของร้านค้านะครับ
デネブ
อ่านไม่ออกนะครับ เข้ามาดูคร่าวๆแล้วกัน นะครับผมไปอย่างรวดเร็ว อันนี้เป็นในเรื่องของ เนื้อเรื่องมั้งนะครับ กดเข้ามากดเข้าไปสิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะไม่มีอะไรเลยนะครับผมนอกจากแชร์เชอร์นะครับผมก็คงจะเป็นแค่ background หรืออะไรสักอย่าง นะครับ อันนี้เป็นอันดับนู่นนั่นนี่ของแต่ละคนนะที่เล่นอยู่ นะครับ ด้านล่างมีอะไรบ้างนะครับนี่ ไอเทมเรานะครับ ไม่ต้องมีอะไรมากครับ เปิดฮะ นี่ เลือกเอาครับขาดอะไรนะครับผมก็เปิดนะอันนี้ก็ดีนะ เอาไว้อัพตัวละครนะครับ <coughs> นี่อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับอ่านไป ประมาณนี้ โอเคนี่ก็ นี่แหละคือไอเทมเรา นะครับผม <coughs> ต่อมาครับด้านล่างก็คือ จัดทีม นะครับ ซึ่งก็อันนี้ก็แล้วแต่นะ <laughs> ถ้าได้ทีมครบตามเนี้ยก็จะได้แบบ เพชรนะฮะ ประมาณนั้น โอเค ไม่มีอะไร จัดทีมยังไงก็ต้องไปจัดในเกมแล้วนะ เพราะมันใช้แม่งแทบทุกทีมนะครับผม นะโอเค อันนี้เป็นอ๋อรับของรางวัลนะครับ ไม่มีอะไร โอ้อันด้านบนครับมีอันนี้แจ้งเตือนเมลนะครับ แล้วก็ระบบเพื่อนเกมนี้นะฮะ ซึ่ง อ่ะเพิ่มเพื่อน add ได้เลย นะครับ หรือจะเอาแบบsearch ID นะฮะ ID นะครับผม search เอา นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นเช็คอินรายวันมั้งใช่ไหม นะใช้ด้วย นะครับ อันนี้ล่ะ season pass battle pass นะครับ ก็ มาทำได้นะครับหรือจะเติมเอาของรางวัลก็ได้นะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับไอตัวกลมๆเนี้ยก็คือกดเข้ามานะครับเหมือนเป็นอะไรเป็นคล้ายๆ achievement ภารกิจหรือเปล่า เนี่ยนะครับ ก็มารับเปล่าไม่มีอะไรมากครับ มารับเป็นพวก จำนวนเพชรนะครับ เอาไว้เปิดกาชานะฮะเฮ้ยมันเงินนี่หว่าไม่ใช่เพชรส่วนใหญ่จะเป็นเงินนะครับ เพชรจะมีแบบไม่เยอะเท่าไหร่ เนี่ยผ่านนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยก็มารับของรางวัลได้ มันจะมีอยู่อันนึงเข้ามาเอ๊ะอันนี้ป่าวะ ลองเข้าไปหน่อยละกัน
敵は考え
โอเค เราก็คงเป็นภารกิจทั่วๆไป
ど
ชัวร์
真ん中だ。
ไม่เป็นไร คำๆแล้วหน่อยไป
やりましたね。出力
อือหืออือหืออือหือ อือหือ
ど真ん中だ。
นะมันก็จะจัดตัวที่ดีที่สุดในด่านเนี้ยที่เรามีนะลงไว้ให้
やりましたね。
นะแค่นั้นเองบางตัวมันถนัด
まだ
ภาคพื้นดินอะไรอย่างเงี้ย พังไหมมึง
全弾発射。
โอเคการต่อสู้ก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้แบบ มีอะไรมากมายนะอันนี้แพ้ทางนะ ก็จะมีสอนนู่นนั่นนี่ ไม่ให้ออกเลยเว้ย
出力攻撃
โอเคก็เดี๋ยวไปเจอกันที่อื่นแล้วกันนะอันนี้ปล่อยข้ามไป
アップ。
ムクゲは準備万端です。
โอเคต่อเนื่องกันด้วย
デネブさんが
ด้านซ้ายนะครับมันจะมีพวก
最近の私は身体状況が良好だって言ってました。
ซื้อนะมั้งส่วนใหญ่จะเป็นซื้อทำภารกิจนะครับรับน้องคนนี้อีก
だから作戦の時は必ず私も連れて行ってください。
เป็นภารกิจพวก
動かさないと義肢が錆びついちゃいますよ。
วันนะรายวันนะไม่ใช่รายวันบังคับวัน นะครับ ก็มารับกันให้ครบนะครับผมอันนี้เป็น คอสตูมหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่แหละ เป็น costume นะฮะเกมนี้แหม ได้เรื่อง บอกเลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็ login นะครับ7วันได้น้องคนนี้อีกนะครับแต่ว่าเมื่อกี้เปิดได้ไปแล้วไง ก็ไม่มีปัญหาอะไร อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่น่าจะต้องทำภารกิจนะ โอเคช่างมันแล้วกันนะครับผม มีสอนพอดีฮะ อะไรก็ไม่รู้ไปเลยแล้วกัน
はい。ムクゲ、
ปึ๊บ
いつでも準備できてます。
กดครับผม ยังไงอ๋อมี costume ไง เปลี่ยน costume ครับผมเนี่ย โอเค
はい。
นะเป็นไง
ムクゲ、
น่ารักเลย
執行官さん。
นะฮะก็ประมาณนี้ ต่อมาครับผมตรงนี้นะฮะมันก็จะมี ระบบอีกหลายๆระบบที่เราสามารถ เข้าทางลัดได้เลยนะครับผมก็ ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ นะฮะโอเค หมดแล้วมั้ง
執行官さん。
ใช่ไหมน่าจะหมดแล้วมั้ง ปึ๊บ ขอดูก่อน
はい。ムクゲ、
ดูเพิ่มเติม
いつでも準備できてます。はい。ムクゲ。
執行官、今日はビスケットとか持ってないのか？この前のあれ、
ของรางวัลครบครับผมปรับเป็นระดับA
めっちゃうまかったぞ。
class นะฮะ
執行官、
ตูมีอันเดียว
今日はビスケットとか持ってないのか？執行官、今日はビスケットとか持ってないのか？この前のあれ、めっちゃうまかったぞ。
มันน่าจะประมาณนี้แหละนะไม่มีอะไรแล้วมั้ง งง
執行官さん。
โอเคครับผมแล้วก็อันนี้เป็นในเรื่องของ ปรับเปลี่ยน เนาะ โปรไฟล์นะครับแล้วก็ setting ต่างๆนิดๆหน่อยๆนะครับก็อ่านไม่ออกก็ไปลองกันดูแล้วกัน นะฮะแล้วก็สามารถเปลี่ยนตัวละครตรงนี้ได้นะครับถ้าไม่ได้ชอบ ใครอะไรยังไงนะครับนี่
私はとっても忙しい。
เปลี่ยนออกมานะครับมี costume ก็จัดมาในแบบนี้เลยนะครับมันจะเป็นอะไรที่ สุโกยเนี่ยมากๆนะฮะ สุโกยสุโกยนะครับผม ซึ่งเราได้น้องคนไหนมาวะเมื่อกี้ <coughs> ลืมแล้วอ่ะ
はい、執行官。
แต่ละคน อ่ะช่างมันแล้วกันโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมไปลองเล่นกันดูนะ นี่ มีเดินไปนู่นนั่นนี่ได้นะครับก็ไม่รู้ว่ามีไว้ทำอะไรนะครับน่าจะเป็น ถ่ายรูปเฉยๆแล้วมั้ง นะครับเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหาวงหาวิวนะฮะแล้วก็แบบอย่างเงี้ย <laughs> นะครับไม่มีอะไรเล่นเป็นกิมมิคเฉยๆ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับไปละ นี่มีอะไรเยอะเลย
おかえり。